สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะตำบลพระบาทนะครับที่สวนของคุณเกษมนะฮะคุณเกษมนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมตอนนี้ปลูกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกท่านผู้ชมและสวนนี้เราเคยพาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับเมื่อสองปีนะ
สวัสดีครับ
หรือสามปีแล้วครับ
สองสามแล้วครับ
สองสามปีแล้วนะนานเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ปลูกมากี่ปีครับคุณเกษม
ประมาณห้าปีห้าปีห้าปีครับ
ห้าปี นะฮะท่านผู้ชม ห้าปีนี่ถามว่าต้นนี้มันโตตามมาตรฐานไหมต้นนี้โตตามมาตรฐานนะแต่ว่ามันก็มีหลายต้นนะที่โตตามมาตรฐานแล้วก็ต้นที่ยังเล็กกว่ามาตรฐานนะครับต่ำกว่ามาตรฐานแต่ว่าถ้าเราปลูกแบบไม่ค่อยไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเขาก็
เล็กนี่คือ อันนี้
ค่อยๆโตไปก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ดูแลครับ
ไม่ได้ดูแลเลย
ทิ้งไว้
ท่านผู้ชมครับอันนี้ธรรมชาติจริงๆท่านผู้ชมเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าผมมีงานหลักอยู่
ครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรท่านผู้ชมสิบปีมันยังขายไม่ได้สิบห้าปีก็ขายได้ยี่สิบปีก็ขายได้และยิ่งนานยิ่งแพงด้วยท่านผู้ชมสำคัญก็คือต้นกล้าต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับวันนี้ที่เอามาให้คุณเกษมถืออยู่ตรงเนี้ยนะครับที่มาให้ดูเนี่ยอันนี้คือไม้ที่ปลูกที่จังหวัดน่านสิบปีไม่ใช่ว่าตัดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้คือแก่น แก่นด้านในข้างนอกเนี่ยมันจะประมาณสิบนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้อ่าตัวนี้ห้า ห้านิ้วห้าปีนี้ได้ตัวเนี้ยนะฮะอ่ามันมีแก่นนะครับเมื่อกี้เราก็เจาะมีแก่นตัวนู้นก็มีแก่นนะฮะแต่ว่าแก่นนี่ยังปริมาณยังไม่เยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชมมันก็อาจจะในเรื่องของ สภาพอากาศสภาพแวดล้อมด้วยเนาะฝั่งนู้นน้ำท่วมนะผมจำได้ตอนนั้นนี่มานี่ฝั่งนู้นตายตายแล้วตายเลย
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้
แต่บางต้นก็ยังยังเหลืออยู่นะริมริมนะริมริมใช่ครับ
ยังอยู่ใช่ไหมฮะ ยังอยู่ ครับริมๆยังอยู่ท่านผู้ชมอันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะครับเราไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมอยากแนะนำนิดนึงนะครับว่าปีหนึ่งควรจะต้องดูแลครั้งหนึ่งนะถึงเราจะไม่มีเวลาแค่ไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเนาะลงทุนไปแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จอยากให้มันได้นะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งทำอะไรบ้างนะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งตัดแต่งกิ่งอย่างอย่างต้นนี้นะครับอย่างต้นนี้เราควรจะตัดกิ่งเล็กออกนะกิ่งเล็กออกเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ ลำไม้ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแก่นนะและแก่นตรงนี้จะเยอะมากเลยนะต้นเนี้ย มันไม่มีอาหารมาเลี้ยงตรงนี้แล้วไม่ต้องมาเลี้ยงตรงนี้แล้วมันจะเลี้ยงตรงกลางอย่างเดียวแล้วตรงกลางนี่จะใหญ่มากลายไม้สวยไหมครับคุณเกษม
สวยครับสวยมาก
สวยเนาะตัวนี้เนี่ยเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงทุกอย่างทำจากตัวนี้เลยเก้าอี้ตัวละสามถึงห้าแสนบาทเก้าอี้ตัวละห้าแสนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากอ๋อแทมก็ไปแล้วนี่
สวย
อ่าไปที่เวียดนามเนาะ
เวียดนามค่ะ
เวียดนามเป็นยังไงบ้างแทม
สวยค่ะ
สวยไปที่เวียดนามเขาเขาค้าเขาขายกันเยอะแยะมากมายจริงหรือเปล่า
เยอะมากมากค่ะ
มากเลยเนาะอันนี้น้องแทมนะครับเป็นผู้จัดการของหงมู่ลำปางท่านผู้ชมหงมู่ศูนย์ลำปางในเขตภาคเหนือนี่ท่านใดสนใจนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยติดต่อน้องแทมได้เลยนะอันนี้เป็นผู้จัดการที่ลำปางเราแล้วก็คนนี้นะครับบริษัทหงมู่นี่พาไปดูละพาไปดูที่เวียดนามมาละเล่าให้เกษตรกรทางบ้านฟังหน่อยว่าเอ้ยเขาค้าเขาขายขนาดไหนเป็นจริงเป็นจังเป็นล่ำเป็นสันมีโรงงานจริงไหม
ใช่ มีโรงงานจริงค่ะ แล้วก็ไปดูการตัดค่ะว่าตัดยังไงวิธีการทำยังไง รับซื้อยังไงอย่างเงี้ยค่ะเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ครับลายที่อันนี้อันนี้มาจากที่น่านเนี่ยมาจากที่น่านประเทศไทยเราปลูกเองเนี่ยพูดถึงว่าลายในเวียดนามนี่ลายอย่างนี้ไหม
ลายอย่างนี้ก็มีค่ะ สวยกว่านี้ก็มีค่ะ สีสวย
ครับ
ลวดลายสวยค่ะ
ลวดลายสวยสีสวยท่านผู้ชมครับสายพันธุ์นี้ยังไงก็สวยแน่นอนนะฮะมาจากหงมู่ไทยแลนด์ตัวนี้คือของจริงนะที่บริษัทหงมู่เราทำมาเน้นเน้นในเรื่องของถูกกฎหมายเพราะว่าถ้ามันกลายเป็นพยุงเถื่อนเนี่ยมันก็จบเลยไม่รู้จะทำทำไม
ใช่ใช่ใช่ผิดกฎหมาย
ปลูกมาสมมติว่าปลูกมาสิบ ยี่สิบปียี่สิบปีต้นขนาดเนี้ย กล้าตัดไหมถามถามง่ายๆถามเกษตรกรทางบ้านด้วยนะครับถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ปลูกมายี่สิบปีหรือสามสิบปีก็ได้เอาเอาให้ขนาดเท่ากับต้นสามสิบห้าล้านบาทเลยกล้าตัดไหมตัดแล้วจะขนออกไปยังไงนะตัดแล้วจะส่งออกยังไงอ่ะมันส่งออกไม่ได้ท่านผู้ชมต้องลักลอบลักลอบนี่ถ้าโดนครั้งหนึ่งก็จบละ จบแล้วนะไม่ต้องทำอาชีพอื่นละน่าจะน่าจะเรียบร้อยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎหมายสำคัญมากนะครับไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับแพงกว่าพยุงไทย แพงที่สุดในประเทศจีนแพงที่สุดในประเทศเวียดนามเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกฎหมายมีข้อกำหนดของเขานะเขาเขาจะต้องมีกฎหมายของเขาเฉพาะตัวเลยก็คือกฎหมายระหว่างประเทศนะครับคือไซเตสนั่นเองเวลาจะส่งออกไปยังประเทศจีนประเทศเวียดนามเนี่ยตอนสมมติคุณเกษมปลูกไปแล้วเนาะมันได้ต้นขนาดนี้สมมติไม่ไม่ตัด ยี่สิบปีผ่านไปคุณเกษมบอกแทมมาดูให้หน่อยผมจะตัดละผมจะขายละรุ่นนี้หาเอกสารไม่เจอนี่เรียบร้อยเลยนะแต่ว่าของเรามันมีสารระบบเรามีเนาะบริษัทหงมู่เราอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับธุรกิจของบริษัทหงมู่คือธุรกิจขายไม้ท่านผู้ชมไม่ใช่ธุรกิจมาขายต้นกล้าแล้วก็มาวันนี้เพื่อที่จะขายคุณเกษมซื้อต้นกล้าไปปลูกอีกไม่มีนะครับ รุ่นนี้มาเนี่ยคือเรามาตามดูละว่าไม้มันโตขนาดไหนแล้วมาให้คำแนะนำไหนๆคุณเกษมลงทุนไปแล้วเนี่ยผมก็อยากให้ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ
ที่จริงนะครับอันนี้ขอขอขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับทำไม่ทำไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของบริษัทเราที่จะต้องมาแนะนำนะฮะอย่างสวนนี้เนี่ยผมแนะนำเนี่ยอย่างสวนเนี่ยถามว่าขนาดต้นมันมันได้ไหมบางต้นมันได้บางต้นมันไม่ได้ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งก็คือจ้างรถไถมาง่ายที่สุดจ้างรถไถมาตามร่องเลยฟลืดเลยครับไถเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะไถกบหญ้าพวกนี้แหละนะฮะ ไถก็ไม่ต้องไถลึกมากนะครับไถกบธรรมดาเนี่ยแหละต้นไหนก็แล้วแต่ถ้ามันสมมุติมันเป็นต้นนี้นะท่านผู้ชม เราก็ตัดแค่กิ่งนี้กับกิ่งนั้นจบเลย ต้นนี้เนี่ยมันจะสวยมากเลยนะเราต้องคิดถึงท่อนซุงเนาะท่อนซุงเนี่ยถ้ามันตรงขึ้นไปแล้วมันเนื้อไม้มันเยอะเนี่ยมันจะได้ราคามันจะแพงอันนี้พูดถึงว่าถ้าเราไม่แต่งตอนนี้ เราทิ้งไว้แบบเป็นกิ่งเยอะเต็มไปหมดเลยสมมติยี่สิบปีผ่านไปมันก็จะไม่ค่อยสวยอ่ะเพราะมันกิ่งมันเยอะเกินแล้ว ลำลำนี้ก็เท่านี้ลำนี้ก็เท่านี้แทนที่จะเป็นลำเดียวใหญ่ๆไปเลยท่อนใหญ่ๆมันจะขายได้มูลค่าเพิ่มเยอะกว่าอันนี้คือตัดแต่งกิ่งอันแรกนะครับอันแรกคือไถ อันที่สองตัดแต่งกิ่งแล้วอันที่สามสำคัญที่สุดใส่ปุ๋ยก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยขุดใส่ปุ๋ยครับท่านผู้ชมขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยทั้งสวนเนี่ยผมบอกเลยไม่น่าจะต่ำไม่ไม่น่าจะเกินสองกระสอบจบเลยทั้งสวนเนี่ยแหละไม่ได้เยอะนะครับ อ่าแล้วก็ปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่นะครับขี้ไก่เนี่ยถ้าไม่รู้ที่ไหนถามถามได้เลยนะฮะพ่วงหนึ่งนะครับจะบอกเลย ขี้ไก่นี่ซื้อมาเป็นรถพ่วงรถพ่วงนี่มาลงไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะรถพ่วงรถสิบล้อเนี่ยท่านผู้ชมประมาณหมื่นกว่าบาทเองนิดเดียวหมื่นกว่าบาทแล้วทำแบบนี้นะปีละครั้งเองจบปีละครั้งคุณเกษมจะได้ต้นขนาดนี้ ภายในเวลาสิบปีนี่ต้นขนาดนี้เลยนะถ้าใส่ปุ๋ยนะครับตัดแต่งกิ่งดูแลวัชพืชแค่ปีละครั้งพอท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำบ่อยนะฮะคุณเกษมทำถูกแล้วก็คืออย่างน้อยๆนะระยะนี่คือสี่คูณสี่เลยเป๊ะเลยตามตำราเป๊ะเลยระยะปลูกเนี่ยบางคนไปปลูกถี่มันไม่โตนะฮะปลูกถี่มันไม่โตมันจะโต สองสาม ปีแรกปีที่สี่มานี่หยุดเลยชะงักเลยไม่โตแต่ตรงนี้โตได้แต่มันไม่มีอะไรจะให้โต <laughs> ปุ๋ยท่านผู้ชมอันนี้ก็แนะนำนะครับไม่เป็นไรจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็เกษตรกรทางบ้านฟังไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่อยากมาแนะนำเกษตรกรทางบ้านด้วยนะครับดูที่เราไปติดตามวันนี้คุณเกษมอย่างน้อยๆเรามั่นใจนะครับว่าเรามาดูแลแนะนำให้คุณเกษมปลูกแล้วคุณเกษมปลูกแล้ว
ครับ
นะครับอ่าเขาเรียกว่าลงเรือลงเรือมากับเราละ <laughs> ถ้าตอนขายไม้เราเราจะดูแลว่าอ่าคุณเกษมอย่างน้อยๆถ้าคุณเกษมคิดจะขายไม้เมื่อไหร่ไม่จำเป็นต้องสิบปีขายนะครับกี่ปีก็ได้
ครับ
นะกี่ปีก็ได้เราจะจัดการให้ในเรื่องของการนำเข้าส่งออกในเรื่องของการตลาดทุกอย่างมั่นใจได้ว่าเราเราทำจริงเรามาดูแลจริงนะครับดูแลติดตามนะครับคุณเกษมเรามากี่ครั้งแล้วเนาะ
ช่วงก่อนหรือปีที่แล้วมีมีน้องเขาโทรติดต่อมาจะมาเข้ามามาดูเหมือนกันนะครับแต่พอดีผมไม่ว่าง
อ๋อครับผม
งานเยอะก็เลยไม่ได้เข้ามาคราวนี้มากันนี้ครั้งที่สอง
ครับครับ ครับผม
มาดูแล
อ่าดูครั้งที่สองนะครับแต่โทรแต่โทรหลายครั้ง
โทรเลยครั้งเลยผมไม่ว่าง
<laughs> ติดตามหลายครั้ง
ใช่ใช่
ท่านผู้ชมอย่างนี้แหละครับอย่างน้อยๆนะเราเป็นคนแนะนำแนะนำคุณเกษมปลูกนะเราก็ต้องติดตามตลอดนะถามถามคุณเกษมตรงๆว่าบริษัทหงมู่ติดตามไหม
ติดตามครับติดตาม
อ่าอันนี้เอาจริงๆเลยนะครับ
ติดตาม จริงครับจริงมีมีไลน์มีไลน์ส่วนตัวอะไรกันก็เขาก็ทักมาถามมาพี่
ครับครับ
พร้อมจะทำประวัติหรือยังหนูเข้าไปช่วยอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ว่าง
อ๋อครับ
<laughs> มันต้องใช้เวลานานเหมือนกันทำประวัติเพราะว่าทำยังไงต้องถ่ายทีละต้นละต้นทำประวัติเพื่อเสนอกรมเกษตรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แน่ อ๋อ ครับครับกรมวิชาการเกษตรไม่เป็นไรครับใกล้จะขายก็ทำก็ได้ไม่เป็นไร
งั้นอ่าใช่
ยังมีเวลาท่านผู้ชมนะครับเป็นสิบสิบปีมีเวลานะฮะแต่ที่แน่ๆคือเราอยากชี้ให้เห็นว่าเราเราดูแลนะครับดูแลผู้ปลูกไม่ได้ไม่เคยทอดทิ้งเลยท่านผู้ชมและเป็นแบบนี้ทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ดูแลท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะฮะขอให้เกิดความมั่นใจแน่นอนนะครับน้องแทมครับ ถ้ามีใครสนใจเนี่ยติดต่อช่องทางไหนอ่าขอเบอร์โทรด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า แปด หก เจ็ด สี่ สาม สี่ ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาที่แปลงก็ได้ค่ะ อาค่ะ ขึ้นเชียงใหม่ก่อนถึงเทศบาลตำบลเวียงตาลค่ะ ติดกับร้านบัวเดชาค่ะ สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ และให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการแทมมี่นะครับไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือท่านผู้ชมทั้งประเทศไทยนะท่านใดสนใจวันนั้นน้องสกายนะครับวันนั้นสกายนี่ผู้จัดการศูนย์น่านนะฮะหรือว่าพี่ใหญ่ก็ได้อ่าคุณใหญ่นี่ก็ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดทั้งประเทศนะครับดูแลทั้งประเทศเราทำงานเป็นทีมท่านผู้ชมทั้งทีมฝ่ายผลิตฝ่ายขายฝ่าย ทุกอย่างดูแลติดตามลูกค้าฝ่ายขึ้นทะเบียนนะฮะติดต่อหน่วยราชการทุกอย่างขึ้นทะเบียนเพราะว่าของพวกนี้มันจะต้องมีพี่เลี้ยงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกษตรกรทำเองเนี่ยติดต่อหน่วยงานราชการรู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญท่านผู้ชมนะมันต้องเดินทางไปเองนะกรุงเทพท่านผู้ชมแล้วมันต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะเราต้องนัดวันกันนัดวันไม่พร้อมเอาใหม่ นะครับเริ่มแล้วเริ่มอีกเอกสารขาดไปตัวเดียวก็ไม่ได้ท่านผู้ชมมีเป็นสิบสิบตัวเอกสารน่ะแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราเราทำเราทำเป็นจนชำนาญนะพูดง่ายๆชำนาญนะฮะไอ้เรื่องยากๆตอนนี้กลายเป็นเรื่องอ่าไม่ค่อยยากแล้ว อ่าสบายมากนะครับท่านผู้ชมแล้วผมเนี่ยไปดูแลเกษตรกรทั้งประเทศไทยนะครับ พูดง่ายๆผมเนี่ยเป็นคนก่อวอร์ดพาคนอื่นเขาปลูกนะผมก็ต้องรับผิดชอบ <laughs> ไปดูทั้งประเทศนะอันนี้ฝากไว้มั่นใจมั่นคงแน่นอนนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ